เอ๊ะ เราเป็นโรคเหงือกหรือเปล่านะ เหงือกบวม เหงือกร่น เหงือกอักเสบ รักษาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาบอกวิธีการ แต่ที่แน่ๆ ถ้าใครดูคลิปนี้จะรู้ว่าโรคเหงือกป้องกันได้ด้วยนะ แค่รู้ 5 ข้อนี้ เรามาเช็คอาการกันก่อนนะคะว่าถ้าเรามีอาการดังต่อไปเนี้ยแปลว่าเราอาจจะเป็นโรคเหงือกแล้วค่ะ 1. แปรงฟันมีเลือดออก 2. เหงือกบวม 3. มีกลิ่นปาก 4. เหงือกร่น 5. ปวดฟัน ปวดเหงือก 6. มีหนองที่เหงือก 7. ฟันโยก ฟันหลุด โรคเหงือกนะคะ เกิดจากการที่มีหินปูนสะสม ซึ่งหินปูนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคที่ทำลายเหงือกและอวัยวะรอบๆฟันของเรานะคะ เราจะพบหินปูนได้มากบริเวณด้านหลังของฟันหน้าล่าง แล้วก็บริเวณซอกฟันที่ทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะคะ อาการในระยะแรกนะคะ จะเกิดเหงือกอักเสบบวมแดงแปรงฟันมีเลือดออกมีกลิ่นปากนะคะ เมื่อหินปูนสะสมมากขึ้นนะคะ หินปูนก็จะปล่อยสารพิษที่เป็นเชื้อโรคที่อยู่ในหินปูนเนี่ยค่ะไปทำลายเหงือก ทำลายเอ็นยึดรอบๆเหงือกทำให้เกิดร่องลึกปริทันต์ก็ยิ่งทำให้ทำความสะอาดยากขึ้นไปอีก จนในที่สุดนะคะโรคเหงือกเนี่ยจะลุกลามลงไปทำลายกระดูกเบ้าฟันทำให้กระดูกเบ้าฟันละลายตัว จะสังเกตได้จากการที่มีภาวะเหงือกร่นและฟันโยกนะคะ เมื่อกระดูกเบ้าฟันละลายตัวไปมากๆ ฟันก็จะหลุดไปในที่สุดค่ะ โรคเหงือกป้องกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้เรามีสุขภาพฟันและเหงือกที่แข็งแรงไม่อยากจะเป็นโรคเหงือกนะคะ เราจะต้องมี 5 ข้อนี้นะคะ 1. แปรงฟันให้ถูกวิธีทั่วถึงทุกซอกทุกมุม ข้อ 2 ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวันนะคะ ข้อ 3 ขูดหินปูนทุกๆ 6 เดือนนะคะ ทุกๆ 6 เดือนเราต้องมาเจอกันเพื่อจะขูดหินปูนนะคะ ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมีผลโดยตรงที่จะทำให้ภาวะการเป็นโรคเหงือกทำให้เหงือกอักเสบเนี่ยมากขึ้น แล้วก็เป็นรุนแรงได้มากขึ้นด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 เราจะต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพราะว่าโรคบางอย่างสมมติเช่นเบาหวานหรือว่าภาวะเครียดเนี่ยก็จะส่งผลทำให้โรคเหงือกเป็นได้รุนแรงมากขึ้นกว่าคนทั่วไปค่ะ ทีนี้หากว่าอาการของโรคนะคะลุกลามมากจนเกินระดับที่จะขูดหินปูนได้แล้ว แปลว่าเราปล่อยมันทิ้งไว้นานเกินไปเป็นมากๆเข้าสู่ภาวะของโรคเหงือกโรคปริทันต์หรือโรคลำมะนาดแล้วนะคะ แบบนี้การขูดหินปูนเพียงอย่างเดียวก็จะไม่เพียงพอแล้วนะคะ เราจะต้องการการรักษาที่มันมากกว่านั้นลึกกว่านั้น เรียกว่าการเกลารากฟันนะคะการเกลารากฟันนะคะ คือการขจัดคราบหินปูนในร่องเหงือกส่วนที่อยู่ลึกๆ หรือเรียกว่าร่องปริทันต์นะคะ เพื่อกำจัดเชื้อโรคแล้วก็เกลาผิวรากฟันให้เรียบนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้เหงือกหายอักเสบและหินปูนใหม่มาเกาะตัวได้ยากขึ้น การเกลารากฟันนะคะ สามารถทำให้เหงือกหายจากการอักเสบทำให้เหงือกเลือดไม่ออกแล้วก็หายบวมแดงได้นะคะ แต่เหงือกที่ร่นลงไปแล้วนะคะ กระดูกเบ้าฟันที่ถูกทำลายลดระดับลงไปแล้ว อันเนี้ยจะไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพปกติได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาโรคเหงือกอะค่ะ เป็นเพียงการคงสภาพเหงือกและอวัยวะรอบๆ ไม่ให้ถูกทำลายมากไปกว่าเดิม เพื่อที่จะได้ทำให้เราไม่สูญเสียฟันไป หรือว่าชะลอให้ฟันอยู่กับเราได้นานที่สุดค่ะสำหรับการขูดหินปูนนะคะ เราสามารถที่จะทำให้เสร็จในครั้งเดียวได้เลย แต่ว่าถ้าจะเป็นการเกลารากฟันรักษาโรคเหงือกเนี่ยไม่สามารถที่จะเสร็จในครั้งเดียวได้นะคะ เวลาทำหมอจะต้องแบ่งทำเป็นส่วนๆนะคะ เวลาทำจะแบ่งออกเป็นบนขวา บนซ้าย ล่างขวา ล่างซ้าย ก็คือเหมือนแบ่งเป็น4ส่วน เวลาที่มาเจอคุณหมอเนี่ยค่ะ จะต้องเจอหมอประมาณ 2-4 ครั้งถึงจะเสร็จนะคะ